อ่าใช้ปุ่มอะไรบ้างครับเล่นอ่ะ
อ่า ดับเบิลยู เอ เอส ดี ครับผมเหมือนเหมือนอ่าพวกเคาน์เตอร์เลย นะกด
อ๋อ
spacebar หนึ่งครั้งคือกระโดด space อีกครั้งหนึ่งก็คือ พุ่งไปข้างหน้าอ่าเดี๋ยวลองลองลองดูลองดู
อ๋อ
มาแล้วครับอืม
โอ้ใช้เมาส์โอ้
เออเมา
ไหนไหน โอ้
เออเออเดี๋ยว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 โอ้โห
เออเอออืมตัวผมอยู่ไหนอะโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย
ไอ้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 ไก่ไอ้ไก่
อ๋อ
ใจเย็นไอ้ไก่
เอ้ยไก่ผมอยาอยาเอ้ยโอ้
ไอ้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  <laughs> ไปแล้ว
ย <laughs> ไม่นะ
<laughs>
มันดึงกันได้ไหมเกมเนี้ย
เออเออกระตุกโอ้โห
มันเหมือนอะฟอร์กายไหม
ยัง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 ไม่เหมือนยังดึงกันไม่ได้แต่น่าจะทำนะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมรอดมาอย่างสวยงาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไม่ถึง
อ้าว เฮ้ยโอ้โหอย่างแม่นกระโดดลง
มันอ๋อมันต้องรอแผ่นนี้ก่อน
ฮึบ อ่ะอ่ะฮึบ
เฮ้ยผมถึงเส้นชัยแล้ว
สิบหกคน สิบหกคน
ผมถึงเส้นชัยแล้ว
เดี๋ยวแล้วทำไมมันไม่กลับมารับแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
<laughs> โอ้กู เฮ้ยเดี๋ยวกูกระตุกอ่ะ จาน รออะไรตกรอบ
ไหนคุณอยู่ไหนเนี่ย
เ
คุณ Yuki ผม
ฮ้ย
ผมยังหาคุณไม่เจอ
เดี๋ยว นี่ไงกำลังวิ่งมาอยู่ดิ เข้าแล้วโอ้ โอ้ย
เออ
แม่งเอ้ยเน็ตช้าว่ะเน็ตผมช้าแม่งกระตุกเลย โหแล้วแล้วเข้ารอบสิบห้าคน
<laughs>
เกือบแล้วกู
อ๋อเข้าอ่ะโอ้ย
เอ้ยสิบหกอะสิบหกสิบหกสิบหก
เอ้ย
โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้อะเกือบแล้วบอกเลย
ด่านต่อไปเอ้ยเกมดีว่ะเกมดี
เกมดีมีคุณภาพบอกเลย
เออ
เฮ้ยด่านใหม่อันนี้ด่านนี้
มันกดชิปแบบวิ่งไวได้ไหม
ด่านนี้ด่านใหม่ได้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 
เล่นยังไงอะ
ด่านใหม่อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้เอ้ย
เอาไหนไม่เห็นจะกดได้เลย
เดี๋ยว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 อ้ายเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยทำไมลอยขนาดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกระตุกอ้าว
เอ้ย โอ้ย
โอ
เฮ้ยไป้ไหนต่อไปนี่เหรอ
ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เออไปไหนวะ
เออ
เฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ย ไม่บุ๋มมีคนไปไม่บุ๋ม
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ไม่ผมเหรอ
เออไม่บุ๋มไม่บุ๋มเฮ้ย โอ้ยังไม่ถึงด้วย
เอ้ ย <laughs> มัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่โดดให้ผมอ่ะ
เฮ้ยโอ้ตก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 
เออเอาโหยทำไมมันไม่โดดให้ผมอ่ะ
โอ้โห ฮึบ ฮึบเฮ้ยโอ้โหแม่นซะด้วยกูเอ้ย
อ่ะ
เอาวะ มาว่ะต้องมาแล้วว่ะ
อู้
มาแล้ว แปดคนแปดคนคุณแปดคน
โอ้
ไปแล้ว
โอ
ดึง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 
้ ไปแล้ว
ฮึบ เออดึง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  เอาเว้ย เอาเว้ย
เอ้ยผมจะทันไหมเนี่ยผมจะเข้ารอบไหมเนี่ย
เดี๋ยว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 ไปด้วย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 
อู้
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูกระตุก
เอ้ ยตลก
เฮ้ย
ผมจะ
เฮ้ยโอ้โหผมต้องที่หนึ่งแล้วว่ะผมต้องที่หนึ่งว่ะคุณ
เฮ้ยโอ้โหเห็นเออ
เอ้ ย มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
กูไปนี่แล้วกัน
มาเว้ยฮึบโอ้โห กูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหโอ finish อยู่นี่
โอ้ มันคุมยากมากเลย
ผมถึงแล้วว่ะ ผมถึงแล้วว่ะ
เฮ้ย
เออ
ผมยังไม่ถึงเลย
แย่แค่ ที่สองว่ะโอ้โหมีคนมาที่หนึ่งได้ไงวะ
เฮ้ยเกือบตกเกือบตก
เอาละครับคุณหมีว่ายังไง
เฮ้ย ผมมาแล้วมาแล้ว
ว่ายังไงคุณหมีเออ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอาละครับผ่านประตูมิติมาแล้วผ่านประตูมิติมาแล้วยังไงต่อฮึบ
เฮ้ย
อึ๊บเอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
ฮึบ เฮ้ยต้อง
ไปเออ
เอาซ้ายเหรอ
เออได้ละได้ละ กระโดดไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
โอ้โหเกือบโอ้โหคนที่เจ็ดพอดี
เกือบแล้วเกือบแล้ว
โอ้ยใจหายใจคว่ำ
<laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยยัง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ
โอ้โห
้เดือดดาลว่ะเดือดดาล
เดือดดาลมาก
เฮ้ยอ้าวนี่ใครตกคนสุดท้ายคนนั้น คนนั้นเป็นแชมป์นะครับเอออย่าตกอย่าตกนะอย่าตก
อ๋อเหรอ อ่า
เออ
เอาเราต้องกระโดดไปนู่นไหมเนี่ย
ได้หมดนะได้หมดนะเฮ้ยเออเราต้องโดด
เราต้องโดดเหรอ
เฮ้ยไอ้ยจุ้ย
โอ้เกือบตก
ฮึบปุ๊บเออ ฮึบเอ้
อ๋อ
ย
รถมัน
ฮึบเอออ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยเอามีคนตกกัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละครับมีคนดวลกับผม
ย
ยังไง
ฝากนะ ฝากคุณด้วยนะ
เอ้ย เอ้ย ยังไงยังไงยังไง
มันดึงมันดึงกันไม่ได้เหรอมันดึงกันนะ
ยังไง ยังไงยังไง โอ้ยตกตก เฮ้ยยังไง ยังไงคุณ ยังไงเอามาด้วยมาด้วยเหรอมาด้วยเหรอ
มัน เอาเอาภาพภาพบั๊ก
อ่ะ ยังไงเย้
เฮ้ยคุณได้แชมป์เหรอ
เอาว่ะ แน่นอนอยู่แล้วครับเออ
เออ
คนมาเทพคนมาเทพ
โอ้โหด่านนี้
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วครับ
ชิบหายแล้ว แล้วผมคุมตัวละครไม่ค่อยอยู่เนี่ยนะ
เฮ้ยคุณต้องการเรียนรู้สินะแต่ว่าผมเรียนรู้มาแล้วฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเบียดฉัน
ฮึบ สุดยอด อ่ะ
ไม่นะอย่าเบียดฉัน
อย่าเพิ่ง
อย่าเบียดฉันวู้วู้
ไป ไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้
วู้วู้
จังหวะนี้ยูกินำ
วู้วู้
ยังไง ยังไงมาแล้วโอ้โหมีคนตีคู่มาครับจังหวะนี้ยังไงยังไง
โอ้โห
ยังไงฮึบ
ผมแบบไปรัวๆผมไปรัวๆผมไปรัว
ฮึบเฮ้ย เฮ้ยปุ๊บปุ๊บเฮ้ย เฮ้ยชับปุ๊บ โอ้โหแม่นซะด้วยตก
ๆผมตกว่ะ
เออพอกันแหละมาเกิดเหมือนกันที่เดิมเนี่ยแหละฮึบ ฮึบ ฮึบ
วู้ วู้
ฮึบฮึบ
วู้
เอ้
วู้
ยรออยู่รออยู่
วู้โอ้ยคอนคอนโอ
รออยู่
้
ดึง
โอ้ย วู้เอ้าเวียน
เออมาดิมาดิ มาดิ ผมอ่ะสุดยอดอยู่แล้วครับสุดยอดอยู่แล้วฮะสุดยอดอยู่แล้วอืม
โอ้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 
ฮึบฮึบ เอ้ย ผมก็ที่หนึ่งไง
อืม
ยังไง
โอ้โห
ที่หนึ่งอ่ะนะ
มันขึ้นยังไงอะ ฮึบเออเฮ้ยผมมาว่ะผมผ่านว่ะ
เอ้ย ผ่านว่ะเย็ดเคผ่านหมดว่ะ
โอ้
เอาละครับมีอ่าคนนี้เป็นใครนักโบราณคดีคนนี้ จะไปผ่านถึงโอ้ไม่น่าผ่านว่ะดูทรงแล้วเปลี่ยนคนดีกว่า
อ่า <laughs>
เฮ้ย ยังไงโอ้โอ้ระวังตกนะครับมีโจ๊กเกอร์อยู่ข้างๆด้วย
เออ
ส่วนอันนี้คือ เทเซอร์เอาเอาตกละ
เทเซอร์เอฟอ่ะ
เทเซอร์เอฟ
ผมดูอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันตำรวจอินเดียนี่หว่า
ฮึบ
เฮ้ยตำรวจอินเดียนี่หว่า
กำลังจะตกรอบแล้วครับตำรวจอินเดียเรียบร้อย
<laughs>
อืม
เฮ้ยชอบชอบชุดตำรวจอินเดียจังวะอยากได้จังเลย
เอาบอกเลยว่า skin เยอะมากครับ skin เยอะจริงๆ
เออ
ไม่รู้เอามาจากไหนกัน
โอ้โห
<coughs>
โอ้โหต้องไปลองแล้วเนี่ยเกมนี้
โอ้โหด่านใหม่ ด่านใหม่คุณด่านนี้ผมไม่เคยเล่น
อืม
patch ที่ผมเล่นมันไม่มี
อืม
patch แรกเลย
เฮ้ย
เอาว่ะ
แพทแรกเลยเหรอ
number one เอ้ยเดี๋ยวนี่จะดันนั่นล้มเลย
โอ้ยโอ้ ยกระเด็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมาแล้วโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ
โอ้ตรงกลางผมไม่ไปหรอกใครไปตรงกลางก็ไปนะ
เออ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  เดี๋ยวรอด้วย เฮ้ย ยังไงยังไง
เอาตกเวนเอ้ยมันต้องกระโดดสองครั้งเหรอ
ยังไง ฮึบฮึบ เอ้ยเฮ้ยไอ้ตุ๊บปั๊บ
ฮึบ
หลบได้
ฮึบฮึบโอ้ตกตก
เอ้ยเอ้ยหลบได้โอ้กูงงไปหมดเลยกูเฮ้ยอ่ะเออ
ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบอ่าเดี๋ยวโอ้จับไปเออเอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
มาแล้วครับ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เออ เฮ้ยรอด้วยรอด้วยคุณ
ฮะ
รอผมด้วย
ฮะ
เอาวะ
เฮ้ยคุณเดินมา
เอาวะ เฮ้ยมีคนตกว่ะ
คุณมาเลย คุณมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยผมผิวมากผมผิวมากโอ้โห
เฮ้ย โอ้โหแล้วผมตก
ผมเข้าไปแล้วนะคุณยูกิ
โอ้ตายแล้วกูเอาละครับจังหวะนี้
เฮ้ย
ยังไง
คุณยูกิยังไงคุณยูกิผมเห็นคุณอยู่เฮ้ยคุณ
เออ ยังไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยเออ
คุณเร็วๆคุณ
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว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 เอ
โอเค เข้าหมดเข้าหมด
อ เราต้องดวลกันในด่านสุดท้ายนะคะ
อ่าเหลือแปดคนสินะ
อืมขอแบบหยิบมงได้ปะเออดีแหละดีแหละด่านนี้แหละ
เฮ้ย อะไรอ่ะ หยิบ
หยิบมงหยิบมง
หยิบมง
เออใครชนะที่หนึ่งเลย
กระโดดใส่มงเลยมันกดอะไรหยิบอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กระโดดแบบว่าเข้าเส้นชัยก็คือที่หนึ่งเลย ฮึบ
อ้าวเหรอ
หลบได้
โอ้ยโอ้โห
เอ้ยโอ้ย
ตกน้ำอ่ะ
โอ้ยกลายเป็นดีเว้ยกลายเป็นดีอยู่ เฮ้ยระวังระวังคนระวัง
โอ้ยโอ้ โหผมไม่ผ่านเลยอ่ะ
ระวังระวังระวัง
เฮ้ย เฮ้ยผมที่แปดอ่ะคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมาดิ เอาแล้วเหลือผมอะ
มาแล้ว
ส่งกำลังใจครับส่งกำลังใจฮะ
แพทเทิร์น
ท่านผู้ชม
มันโอ้ยเอ้า
เอ้ยจ้าอ่าฮึบ
โอ้ยเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบเออ
หาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน
ไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ก่อนฮึบ เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ววะ
เฮ้ย
ผมมาแล้ววะ ตื่นเต้นฮึบ
เฮ้ย
โอ้โหเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เฮ้ยคุณยูกิคุณจะเอาแชมป์อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเออ เอ้ยผมต้องแชมป์ป่ะ เฮ้ยเฮ้ยปออย่าพึ่งฮึบฮึบ
โอ้ยโอ้ยอย่าลุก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 
เฮ้ย เอาวะ
เฮ้ยเอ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 ้ย
มาแล้ว เฮ้ยเอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมอ่ะกอบบอกผมมาครับท่านผู้ชมกอบบอกผมมายังไงเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยคุณยูกิรอผมก่อน
ผมผมต้องที่หนึ่ง
คุณ Yuki
เย้
<laughs>
<laughs> เอ้ย
โอ้
อืม โอ้แชมป์อะครับน้องๆ
เมื่อไหร่ผมจะได้มงกับเขาเนี่ย